สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนวัดจันทร์ประดิษฐาราม ดิฉันชื่อเด็กหญิงมัตตัญญูแจ่มอารธา วันนี้จะมาแสดงละครพุทธชาดกเรื่องวัวดำยอดกตัญญู ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ณ เมืองพาราณสี แคว้นกาสี ในรัชกาลของพระเจ้าพรหมทัต มีวัวดำตัวหนึ่ง ถูกเจ้าของทอดทิ้ง ครั้งนั้น พระพุทธเจ้าของเราเกิดเป็นวัวดำ ส่วนพระอุบลวรรณาเถรี เกิดเป็นหญิงแก่ผู้รับเลี้ยงวัวดำ วัวดำนั้นมีสีดำปลอดมาตั้งแต่เกิด พอโตเป็นวัวหนุ่ม เจ้าของกลัวว่าจะไม่เป็นมงคล จึงจูงไปมอบให้หญิงแก่คนหนึ่ง ช่วยเลี้ยงดู
ยายเอาไปเถอะจ้ะ ฉันเลี้ยงไม่ไหวหรอก มันกินจุมากเลย ได้จ้ะ ไอ้หนู
นางเลี้ยงดูเป็นอย่างดี เพราะเหตุที่นางรักวัวดำนั้นมากนั่นเอง คนเลยเรียกวัวดำนั้นว่า ไอยิกากาลก แปลว่า เจ้าดำของคุณยาย วัวดำนั้นยิ่งโตยิ่งมีสีดำเข้ม ออกไปหากินกับวัวของชาวบ้านอยู่ทุกวัน และได้ยกย่องจากพวกวัวด้วยกันให้เป็นจ่าฝูงนำพวกตนออกหากิน
อย่าแตกฝูงไปไกลนะพวกเรา เดี๋ยวจะเป็นอันตราย ในป่าทึบนั้นมักมีสัตว์ป่าดุร้าย ไม่ว่าจะเป็นเสือ ราชสีห์ อาศัยอยู่ สัตว์พวกนี้จะคอยกินเราเป็นอาหาร ขอให้เพื่อนๆระวังตัวด้วยนะ
นอกจากมีความรักต่อบรรดาเพื่อนวัวด้วยกันแล้ว วัวดำยังมีความรักต่อบรรดาเด็กเล็กๆลูกชาวบ้านด้วย พวกเด็กเองก็รักวัวดำด้วยเช่นกัน เวลาที่วัวดำมาเดินเล่นอยู่ในหมู่บ้าน พวกเด็กๆก็จะพากันมารุมล้อมและเล่นกับวัวดำ บ้างก็จับเขาโหน บ้างก็จับหูดึง บ้างก็จับคอโหน บ้างก็จับหางดึง บ้างก็ขึ้นขี่หลัง วัวดำเองก็จะเล่นกับเด็กพวกนั้นอย่างสนุกสนาน เหมือนกับว่าเป็นคนหรือวัวด้วยกัน
เย่สนุกจังเลย เอาเร็วๆเข้าสิ พี่วัวดำ
วัวดำเป็นวัวยอดกตัญญู ยายที่เลี้ยงดูเขาเป็นคนยากจน เขาเห็นยายเป็นอยู่อย่างลำบาก และยิ่งเห็นยายรักเขาจริง เลี้ยงดูเป็นอย่างดี ก็ยิ่งคิดถึงพระคุณของยายมากยิ่งขึ้น และคิดหาทางตอบแทนอยู่ตลอดเวลา
โอ้ย ปวดเมื่อยไปหมดเลย เมื่อไหร่หนอจะพ้นจากความยากจนลำบากอย่างนี้เสียที แม่ของเรายากจน แต่ก็สู้อุตส่าห์เลี้ยงเรามาเหมือนลูก เราควรรับเลี้ยง รับเงินหาจ้างได้ เพื่อมาช่วยแม่ให้พ้นจากความยากจนให้ได้เสียที
ตั้งแต่นั้นมา วัวดำออกหากินหรือเดินผ่านไปทางไหน ก็จะคอยดูงานจ้างไปด้วย ซึ่งก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ถึงได้มาก็มีรายได้เพียงนิดหน่อย ยังไม่พอถึงขั้นที่จะช่วยให้หญิงแก่พ้นจากความยากจนไปได้ แล้ววันหนึ่งก็ได้งานใหญ่ค่าจ้างแพง เพราะเกวียน500เล่ม บรรทุกสินค้าเต็มมาติดหล่มอยู่ใกล้ๆหมู่บ้าน หัวหน้ากองเกวียนซึ่งเป็นชายหนุ่มลูกชายเจ้าของกองเกวียน สั่งการให้บริวารพยายามหาทางเอาเกวียนขึ้นจากหล่มให้ได้
โอ้ย ปวดเมื่อยไปหมดเลย เมื่อไหร่หนอจะพ้นจากความยากจนลำบากอย่างนี้เสียที แม่ของเรายากจนแต่ก็อุตส่าห์เลี้ยงดูเราเหมือนลูก เราควรจะรับจ้างหารายได้เพื่อมาช่วยแม่ให้พ้นจากความยากลำบากได้แล้ว
ตั้งแต่นั้นมา วัวดำออกหากินหรือเดินผ่านไปทางไหน ก็จะคอยดูงานจ้างไปด้วย ซึ่งก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ถึงได้มาก็มีรายได้เพียงนิดหน่อย ยังไม่พอถึงขั้นที่จะช่วยให้หญิงแก่พ้นจากความยากจนไปได้ แล้ววันหนึ่งก็ได้งานใหญ่ค่าจ้างแพง เพราะเกวียน500เล่มบรรทุกสินค้าเต็มมาติดหล่มอยู่ใกล้ๆบ้าน หัวหน้ากองเกวียนซึ่งเป็นชายหนุ่มลูกชายเจ้าของกองเกวียนสั่งการให้บริวารพยายามหาทางเอาเกวียนขึ้นจากหล่มให้ได้
เอาพวกเราช่วยกันหน่อย ช่วยแล้วเจ้านาย แต่ว่าวัวของเรามันไม่มีแรงพอที่จะลากเกวียนขึ้นมาได้ หล่มมันลึกมาก อีกทั้งเกวียนก็หนัก มีสินค้าอยู่เต็ม แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ ว้าว วัวตัวนั้นกายใหญ่โต ดูท่าทางจะแข็งแรงที่พอที่จะลากเกวียนขึ้นมาจากหล่มได้ เฮ้ย ไอ้หนู วัวตัวนั้นของใครวะ อ๋อ ของยายในหมู่บ้านครับ น้าถามทำไมเหรอครับ เกวียนข้าทั้งหมดนี้ติดหล่ม หวน ข้าอยากได้แรงดีมาช่วยลาก ข้าอยากเห็นวัวตัวนี้ร่างกายแข็งแรงดีเลยถาม ของเพื่อจะจ้างมาช่วยลาก
เอาเลยนะ เอามันไปใช้ได้ ตอนนี้มันไม่มีเจ้าของหรอก
แม่จ๋า คราวนี้แม่คงไม่จนอีกต่อไปแล้ว ลูกจะได้ลากเกวียนตั้ง500เล่ม ค่าจ้างครั้งนี้คงจะงามทีเดียว ถ้าไม่ได้ตกลงเรื่องค่าจ้าง เราก็ไม่ไป เจ้าวัวดำ ขอให้เจ้าช่วยข้าหน่อยเถอะ ช่วยลากเกวียน500เล่มขึ้นจากหล่ม แล้วข้าจะจ้างค่าจ้างเจ้าให้เป็นอย่างงาม ตกลงเราจะทำงานให้ท่าน
วัวดำลากเกวียนขึ้นจากหล่มได้ตามลำดับ แม้จะเหน็ดเหนื่อยบ้างแต่ก็ไม่อ่อนล้า เพราะมีความหวังอยู่ที่ค่าจ้าง 1,000 กหาปณะ ซึ่งตนเชื่อมั่นว่า จะสามารถช่วยให้แม่พ้นจากความยากจนได้ วัวดำลากเกวียนไปเรื่อยๆ ท่ามกลางพ่อค้าเกวียนที่มองดูด้วยความชื่นชม จนกระทั่งสามารถลากได้ทั้งหมด500เล่ม
เจ้าวัวดำมันเก่งมาก ที่ลากเกวียนของข้าขึ้นมาได้ทั้งหมด ข้าจะให้ค่าจ้างมัน แต่มันคงไม่รู้หรอก เพราะว่าข้าให้เงินมันไม่ครบ จริงเจ้านาย ไม่ต้องให้มันครบหรอก มันคงนับเงินไม่เป็น แหมเจ้าดำมันฉลาดจริงๆ มันรู้ด้วยว่าข้าให้เงินมันไม่ครบ อ้าว เอาไป เจ้าดำ เอาเงินเจ้าคืนไป ขอบคุณท่านหัวหน้ากอง ข้าจะนำเงินค่าแรงนี้ไปให้แม่ของข้า ต่อไปแม่ของข้าจะไม่ลำบากอีกต่อไปแล้ว แม่จ๋า ลูกนำเงินค่าจ้างมาให้แม่แล้ว ต่อไปเราจะไม่ลำบากกันอีกต่อไปแล้ว มามะเจ้าดำ เจ้าคงเหนื่อยมาก มามะ แม่จะลูบน้ำมัน ทายาแก้ปวดให้เจ้านะ โธ่ เจ้าคงเหนื่อยมากจริง แม่ขอบใจเจ้ามากนะ มามา กินหญ้าอร่อยนะ ลูก ต่อไปแม่จะเลี้ยงดูเจ้าไม่ให้อดอยาก
วัวดำกับหญิงแก่อยู่ด้วยกันจนถึงวันตายอย่างมีความสุข เพราะเงิน 1,000 กหาปณะที่วัวดำหามาให้นั้นมากพอที่จะเลี้ยงดูกันไปได้ตลอดชีวิต นิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกตัญญูเป็นคุณธรรมสำคัญที่ทำให้คนเข้มแข็งและอดทน เหมือนวัวดำมีความกตัญญูต่อหญิงแก่นั่นเอง ขอจบการแสดงละครนิทานชาดกเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ